สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาไหว้พระทำบุญไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะที่นี่ก็คือวัดดอนใหญ่ค่ะที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้นะคะเขาล่ำลือกันค่ะว่ามีหลวงพ่อสามดีนะคะซึ่งหลวงพ่อสามดีเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปด้านในเลยค่ะตามไปเลย มาวัดดอนใหญ่นะคะจุดแรกเลยค่ะที่เราจะต้องมาขอพรนะคะก็คือหลวงพ่อสามดีค่ะ
หลวงพ่อสามดีจะมีสามองค์หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่หลวงพ่อดำสำริดแล้วก็หลวงพ่อใจดี อันนี้ก็จะเป็นองค์จำลองของหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ที่เราจะปิดทองไหว้พระก่อน
ค่ะ ส่วนใหญ่นี่เขามาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ
ก็เรื่องความสำเร็จความโชคดีเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ
ค่ะ
ด้านบนวิหารก็จะเป็นหลวงพ่อดำสำริดผลดี
อ่า
นะครับองค์นี้เป็นองค์จำลอง
ค่ะ
แต่ถ้าองค์จริงจะอยู่ด้านในกุฏิหลวงพ่อพระจันทร์ช้าง
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะที่ทางท่านเจ้าอาวาสได้เปิดโอกาสให้ทางทีมงานนะคะได้มากราบสักการะหลวงพ่อดำสำริดผลดีนะคะให้พวกเราได้ขอพรกัน
ครับผม
โอ้โหพระองค์นี้เรียกว่าเก่าแก่โบราณเลย
เก่าแก่มากเลยครับหลวงพ่อดำสำริดผลดีเนี่ยเป็นพระพุทธรูปศิลปะอยุธยาตอนต้นอายุหลายร้อยปีเลยเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเดือนมกราก็มีการจัดงานประจำปีของวัดดอนใหญ่ของเราก็จะเชิญหลวงพ่อดำสำริดผลดีเนี่ยให้พี่น้องได้ปิดทองไหว้พระเป็นองค์จริงองค์จำลองก็จะอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
นะครับ
พี่ผู้ใหญ่คะตอนที่แบบว่าเดินทางมาเนี่ยค่ะโอ้โหเห็นพระอุโบสถหลังเนี่ยสวยเด่นเป็นสง่ามากๆเลย
ครับผม ครับผม ใช่ครับเป็นไฮไลท์ของทางวัดดอนใหญ่เลยเป็นโบสถ์แบบทรงจัตุรมุขแล้วก็มีฐานรอบกลีบบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
ด้านบนพระโบสถเงินในปทุมทองก็จะมีหลวงพ่อใจดีบ้างมีสีสุขเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะคันธราชพี่น้องที่ขึ้นมาขอพรกับหลวงพ่อใจดีก็จะมาถวายพระห่มพระไตรขอความสุขสวัสดีให้กับตัวเราที่เราได้มาขอพรด้านบนพระโบสถ
หลวงพ่อสามดีองค์ที่สามนี่คือใช่องค์ที่อยู่ด้านหน้าเราเลยใช่ไหมคะ
ครับ ด้านหน้าเลยครับก็หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านดั้งเดิมเนี่ยจะให้ความเคารพไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรทำบุญใครที่มาบนบานศาลกล่าวขอเรื่องการเกณฑ์ทหารถ้าใครมาขอว่าไม่ให้ถูกทหารนะโดนทุกรายเลยจับใบแดงทุกรายเลย
อืมค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ท่านชอบข้าราชการทหาร สำหรับหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีเนี่ยในการขอพรก็เรื่องการทำงานรับราชการ
เรียกว่ามายืนอยู่จุดนี้เนี่ยขอพรแล้วก็คือถือว่าสำเร็จ
สำเร็จ
สมหวังอย่างแน่ๆเลยนะคะ
แน่นอนเลยครับ
ที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนั่นก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะมีถึงสี่องค์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสี่องค์ของทางวัดดอนใหญ่ก็จะมีองค์แรกนะครับเท้าเงินไหลนองนะครับองค์ที่สององค์สีทองนะครับเท้าทองไหลมาองค์ที่สามเท้าสมปรารถนาปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์นั่งเท้าปลดหนี้
ก็เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณทั้งสี่องค์นี้เนี่ยถ้าใครที่มีโอกาสได้มาไหว้ก็จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินถูกต้องไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
สังเกตเห็นผ้าแดงเยอะมากเลยนะคะ
เคล็ดลับของการขอพรขั้นแรกก็จะผูกผ้าแดงก่อนแล้วก็อธิษฐานขอพรแล้วก็นำหน้าผากไปแตะไว้ที่ปลายนิ้วขององค์ท้าวปลดหนี้เพื่อที่จะได้สมปรารถนา
ค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่ได้มีโอกาสมาไหว้พระทำบุญที่วัดดอนใหญ่เรียกว่าครบองค์ประกอบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการขอพรในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภนะคะกลับไปเนี่ยรับรองว่าดวงดีดวงปังแน่นอนค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดดอนใหญ่ได้เพิ่มเติมทาง Facebook ตลอดข่าวและ TikTok ไทยรัฐนิวส์นะคะส่วนครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ